จ้างแอดมินมาตอบแชทเริ่มไว้ใจคนอื่นมากขึ้น
อืม
ประเด็นที่สูงที่สุดที่เราที่เราสามารถที่จะเติบโตได้ เราต้องไว้ใจคนอื่น
แต่ว่าไว้ใจอ่ะมันผิดหวังนะบางที
เราต้องมั่นใจว่าคนนั้นไว้ใจได้สิ
บางทีต่อหน้าเขาดีเพราะการทำธุรกิจจะเห็นเลยปัญหาใหญ่ก็คือคน
ครับ
เจอไหม
เจอ แต่เวลาแล้วก็ทักษะจะค่อยๆคัดเขาออกไปเรื่อยๆ คัดคนออกไปเรื่อยๆ มันจะคัดคนออก
อืม
บางทีบางอย่างนานหน่อย บางอย่าง toxic หน่อยก็ต้องรอเวลาคัดคนออก
เคยเจอคนโกงไหม
เยอะ เจอโกงไปสิบล้านก็มีแปดล้านก็มี
แล้วทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ ก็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 ว่าไปตามกระบวนการกฎหมายแล้วเราก็หาเงินต่อ
<laughs>
ใช่ทำไมเอาจะเอาเวลาเสียดายเงิน เอาเวลาไปจับคนโกงสิบล้าน กับเอาเวลาไปหาใหม่เจ็ดแปดล้านผมว่าอย่างหลังง่ายกว่านะ
อืมก็จริง
อย่างอย่างอย่างนี้ง่ายกว่านะ เหมือนกับว่าประหยัดเงินห้าบาท
อืม
กับหาเองห้าบาท
อืม
ผมไม่เอาเวลาประหยัดประหยัดนะ ผมหาเอง ผมหาใหม่ดีกว่า ผมเป็นคนไม่ประหยัดเงินแต่ผมมั่นใจว่าผมหาต้องหาเงินได้มากกว่า
อืม อืม
ผมเลยเป็นคนไม่ประหยัด แต่ว่าไม่ได้ซื้อแบบว่า
ไม่ได้ฟุ่มเฟือย
รถสปอร์ตหรืออะไรประมาณนี้คืออยากกินอะไรเราได้กินอะอยากได้เราต้องได้
อ่า อ่า
แต่ว่าเราต้อง make sure ว่าเราอะมีกำลังหรือ ability ที่จะ หาเงินได้มากกว่าที่เราใช้หรือเปล่า
อืม
เราเลยจะไม่ได้ประหยัดเงินตรงนั้นมากกว่า